Hello everyone สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่ Botanical Building นะคะ Botanical Building หรืออาคารพฤกษศาสตร์เนี่ยค่ะ เป็นอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อจัดแสดงและปลูกพืชหลากหลายชนิดเลยนะคะ โดยมักจะมีพืชที่เรียกว่าหายากหรือว่าเป็นพืชเขตร้อนชื้น อาคารนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงสร้างไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ Botanical Building แห่งนี้ค่ะ อยู่ใน Balboa Park ใน San Diego California นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงาม เป็นสวนสาธารณะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของอเมริกาเลยค่ะ คือ Balboa Park แห่งนี้ค่ะ มันกว้างใหญ่ไพศาลมากค่ะ มีที่ให้เราเดินเที่ยวเดินชมทั้งวันน่าจะไม่หมดนะคะ แต่เราก็เอ่อเล็งไปที่ตึกนี้ค่ะ ลูกสาวและลูกเขยบอกว่าคุณแม่ชอบต้นไม้ เพราะฉะนั้นจะขาดไม่ได้ค่ะ ต้องพาคุณแม่แวะชม Botanical Building คือที่นี่นะคะก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ค่ะ คือเราสามารถเดินชมและศึกษาเกี่ยวกับพันไม้ที่หายาก แล้วก็เป็นสถานที่สวยงามค่ะ เงียบสงบ เป็นการพักผ่อนที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นด้วยโครงไม้นะคะ ที่ปล่อยให้แสงจากธรรมชาติเข้าถึง ภายในมีสภาพแวดล้อมที่เรียกว่าเลียนแบบป่าเขตร้อนชื้นนะคะ สำหรับคนที่รักต้นไม้นะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ ถ้ามาเยือนที่ Balboa Park แห่งนี้นะคะ อย่าพลาดนะคะ เพราะจะตื่นเต้นมากเลยค่ะ กับต้นไม้ต่างๆที่เราไม่ค่อยเห็นบ่อยมากนัก แล้วก็เขาดูแลได้อย่าง เอ่อ มีคุณภาพค่ะ แต่ละต้นนี่งาม แล้วก็สวยดูแล้วชื่นใจค่ะ คือเขามีระบบของการควบคุมสภาพแวดล้อมค่ะ ควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น แล้วก็แสง เพื่อให้เหมาะกับการปลูกพืชอะค่ะ เขาออกแบบได้สวยงามทั้งภายนอกภายใน สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้แบบอวบน้ำนะคะ จะมีการแสดงของพวกเฟิร์น อ่า กล้วยไม้ต่างๆ แล้วก็ปาล์มหลายๆชนิดด้วยกันค่ะ ช่วงที่ไปเป็นหน้าหนาวนะคะ ในขณะที่รัฐอื่นๆมีหิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่นี่ยังดูเขียวชอุ่ม ได้เข้ามาเที่ยวชมตรงนี้แล้วก็ไม่อยากออกนะคะ เพราะมันเพลินมากค่ะ เพราะเราเป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้ว ดูสิคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ก็มีแหล่งน้ำตรงนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าเขาเอาไว้โยนเหรียญหรือเปล่าค่ะ แต่คนจำนวนมากโยนเหรียญเข้าไปเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ <laughs> ขอบคุณมากสำหรับการรับชมวิดีโอนะคะ แล้วพบกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ